สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งนะครับพบกันเช่นเคยนะครับบ่าวน้อยบ้านนาไม่เคยลืมถิ่น ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับดาวดินก็มาทำการ renovate นะครับแฟลตเคหะร่มเกล้าที่เดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ห้านะแล้วนะครับของการ renovate นะครับผมซึ่งก็ เอฟ ซี และแฟนคลับก็จะได้เห็นตั้งแต่วันแรกๆที่ดาวดินมาทำเองนะครับผมซึ่ง วันนี้ก็จะทำต่อจากเมื่อวานนะครับ ซึ่ง เมื่อวานนะครับ ฝ้าเราทาสีรองพื้นไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ทาสีจริงไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ สวยยังไม่เนียนนะครับ ยังไม่ที่ประทับใจก็เลยต้องมีทารอบที่สองนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับจะไปทาสีต่อกันนะครับ ซึ่ง การทาสีฝ้านะครับ รอบรอบที่หนึ่งเราไม่ได้ผสมน้ำเลยนะครับผมซึ่งรอบที่สองเราก็จะใช้สีที่ไม่ผสมน้ำเลยนะครับ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าทาสีเพียวๆนะครับ สีผสมแล้วนะครับเพียวๆโดยไม่ผสมน้ำนั้นสองรอบนะครับ มันจะขึ้นไหมมันจะโอเคไหมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ นี่นะครับผมเป็นสี เดียวกับสีที่ทาผนังเลยนะครับนี่ ก็ ไม่ได้ผสมน้ำเลยนะครับก็คือใช้สี ล้วนๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ นะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยว ก็จะเริ่มทาสีฝ้านะครับ รอบที่สองนะครับผม เราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้ดาวดินยังไม่ได้เก็บขอบเลยนะครับผม ก็เลย มา กลิ้งก่อนนะครับใช้ลูกกลิ้งกลิ้งก่อนเดี๋ยวลองดูสักรอบก่อนนะครับว่าถ้ามันไม่โอเคอาจจะต้องไปเอา ต้องเก็บขอบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องมาลองดูกัน อ๋อ จะเริ่มเห็นได้ชัดเลยนะครับผมถ้าเราทารอบที่สองนะครับจะเห็นว่าสีมันเข้มขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ดาวดินภาวนา ขอแค่สองรอบนะครับผม ต้องมารอดูตอนแห้งอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะ เป็นไปตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับ อย่างที่แจ้งเลยนะครับถ้ามันหน้าสัมผัสเดียวกันนะครับก็จะปิดง่ายขึ้นมากเลยนะครับ มันราบมันเรียบนะครับ เห็นได้ชัดเลย ตอนนี้กำลังทาสี ฝ้าเพดานนะครับผมรอบที่สอง ใช้สีจริงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่มีการผสมน้ำแต่อย่างใดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องมาดูตอนแห้งนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง จุดไหนที่ลูกกลิ้งกลิ้งไม่ได้แล้วก็จะ ทำการ ใช้แปรงนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวดาวดินก็จะ ไล่นะครับทา ฝ้านะครับรอบที่สองให้ทั่วบริเวณนะครับแล้วมาดู ตอนเก็บสีตามขอบตามมุมกันอีกทีนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับวันนี้วันเป็นวันที่ห้าของการรีโนเวทนะครับซึ่งด้านหลังระเบียงนะครับวันนี้ก็ มีพี่นะครับเข้ามาช่วยนะครับผมก็จะไปดูว่าเขาทำอะไรนะครับผม เป็นหลังจากที่ดาวดินนะครับ เคลียร์ทำความสะอาดนะครับ ผนังในส่วนระเบียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ทำการโป๊อุดไว้เมื่อวานนี้ใช่ไหมครับผม เสร็จแล้วนะครับวันนี้พี่ ปาล์มนะครับผม หนุ่มตามฟันจากอุบลราชธานีนะครับ ก็มาช่วยขัด แต่งผนัง แล้วก็ฝ้าให้นะครับ พอพี่เขาขัดอะไรต่างคลีนเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำการ ทาสีรองพื้นได้นะครับผม ก็ ติดตามรับชมกันเป็นกำลังใจ ครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้พี่ปาล์มนะครับทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูตอนทาสีรองพื้นต่อไปครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการทาสีนะครับห้องโถงห้องใหญ่นะครับผม ก็ดาวดินก็ทาสามรอบนะครับผมก็ เป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับผมสามรอบนะครับสำหรับสีผนัง นี่นะครับ ส่วนสีฝ้านะครับทาสองรอบนะครับถือว่าขึ้นเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการผสมน้ำเลยนะครับ ใช้สีที่มาจากร้านเลยนะครับผมผสมแม่สีเสร็จปุ๊บก็มา ถึงห้องแล้วก็ใช้ไม้คนนะครับผมให้มันเข้ากันแล้วก็ ทาสีเลยนะครับก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับแจ่มเลยนะครับ ซึ่ง ก็แนะนำเลยนะครับถ้าจะทาสีขาวก็ ไม่ต้องผสมน้ำนะครับแนะนำให้ใช้ มาจากร้านแล้วก็ทำเลยนะครับเพราะว่าเห็นผลชัดเจนเลยนะครับประหยัดไปตั้งหนึ่งรอบนะครับ แต่ถ้าว่า ในความรู้สึกก็ ผนังอีกสักหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวดาวดินดูก่อนว่า ยังมีเวลาเหลือ อยู่ใน กำหนดในการรีโนเวทครั้งนี้ไหมนะครับถ้าว่ายังมีก็อาจจะเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งพลาสติกปูพื้นดาวดินยังไม่ได้เก็บออกนะครับ เดี๋ยวขอไปนอนคิดอีกสักหนึ่งคืนก่อนนะครับถ้า นอนแล้วยังรู้สึกไม่ เคลียร์ไม่โอเคก็ พรุ่งนี้จะได้ซ้ำรอบที่สี่นะครับ ก็เสร็จจากตรงนี้แล้วก็ ยังต้องเก็บนะครับทาสีในส่วนของวงกบหน้าต่างวงกบประตูนะครับรวมทั้งบานประตูนะครับ ซึ่งจะอยู่ใน ลำดับต่อไปนะครับ ขอบคุณติดตามรับชมนะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยมากนะครับผมก็ ผู้เช่าที่ติดตามนะครับโทรมาสอบถามตอนนี้ก็ สองสาม ท่านแล้วนะครับผมก็ห้องยังไม่เสร็จนะครับก็ต้องขอบคุณที่ ให้ความสนใจแล้วก็เชื่อใจนะครับในห้องที่ผ่านๆมานะครับผม สำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอเจอในคลิปต่อไปสวัสดีครับ ไป